การตรวจหัวใจด้วยคลื่นความถี่สูง ECHOCARDIOGRAM ใช้การส่งคลื่นเสียงที่ปลอดภัยเข้าไปในทรวงอกและรับเสียงที่สะท้อนออกมาไปแปลเป็นภาพให้เห็นบนจอ ซึ่งจะแสดงถึงรูปร่าง ขนาด การทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ และลิ้นหัวใจว่าผิดปกติหรือไม่ โดยใช้หัวตรวจทรานสดูเซอร์ ซึ่งดูคล้ายไมโครโฟน ส่งสัญญาณเสียงไปยังหัวใจของคุณ และรับสัญญาณเสียงที่สะท้อนกลับมาแปลงเป็นภาพให้เห็นบนจอ การตรวจวิธีนี้เป็นการตรวจเพื่อดูขนาดของห้องหัวใจตามแรงบีบตัวของกล้ามเนื้อหัวใจผ่านผนังหน้าอก การทำงานของลิ้นหัวใจ ภาวะน้ำในเยื่อหุ้มหัวใจ ช่องหัวใจโต และตรวจหาภาวะหัวใจพิการตั้งแต่กำเนิด ซึ่งอาจเป็นสาเหตุของอาการเหนื่อยง่ายหรือแน่นหน้าอก สาเหตุที่แพทย์ส่งตรวจ ECHOCARDIOGRAM หนึ่ง อาการที่สงสัยโรคหัวใจ ได้แก่ หนึ่ง หายใจเหนื่อยง่าย สอง แน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก โดยไม่ทราบสาเหตุ สาม ใจสั่น หัวใจเต้นเร็วหรือช้า สี่ เป็นลม หมดสติบ่อย โดยไม่ทราบสาเหตุ ห้า ขาบวม โดยเฉพาะช่วงเย็น หก ไอเรื้อรัง โดยเฉพาะเมื่อนอนราบ เจ็ด หายใจเหนื่อยง่ายขณะออกแรง เช่น เดินหรือขึ้นบันได สอง ตรวจหาความผิดปกติของหัวใจโดยตรง ได้แก่ หนึ่ง หัวใจโต สอง หัวใจล้มเหลว สาม ลิ้นหัวใจรั่วหรือตีบ สี่ กล้ามเนื้อหัวใจหนา ห้า กล้ามเนื้อหัวใจตายบางส่วน หก ผนังหัวใจเคลื่อนไหวผิดปกติ เจ็ด ลิ่มเลือดในหัวใจ แปด ก้อนในหัวใจ เก้า น้ำในเยื่อหุ้มหัวใจ สิบ เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ สิบเอ็ด การติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจ สาม การตรวจในผู้ที่มีความเสี่ยงสูง ได้แก่ หนึ่ง ความดันโลหิตสูงเรื้อรัง สอง เบาหวาน สาม ไขมันในเลือดสูง สี่ โรคหลอดเลือดหัวใจ ห้า สูบบุหรี่ หก โรคอ้วน เจ็ด โรคไตเรื้อรัง แปด มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจ เก้า ผู้ที่มีเสียงฟู่ในหัวใจจากการตรวจร่างกาย สิบ หัวใจเต้นผิดจังหวะ สิบเอ็ด โรคทางพันธุกรรม สี่ ตรวจเพื่อประเมินและติดตามผลการรักษา ได้แก่ หนึ่ง ตรวจประเมินก่อนการผ่าตัดหัวใจ สอง ตรวจติดตามหลังการผ่าตัดหัวใจ หรือเปลี่ยนลิ้นหัวใจ สาม ติดตามผลการรักษาด้วยยาในผู้ป่วยโรคหัวใจ สี่ ประเมินผลหลังกล้ามเนื้อหัวใจตาย ห้า ประเมินภาวะแทรกซ้อนจากโรคอื่น เช่น เอส แอล วี ไทรอยด์เป็นพิษ ห้า โรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ได้แก่ หนึ่ง รูรั่วระหว่างห้องหัวใจ สอง ภาวะหัวใจมีโครงสร้างผิดปกติตั้งแต่กำเนิด สาม โรคหลอดเลือดหัวใจเชื่อมต่อผิดตำแหน่ง สี่ Tetralogy of Fallot Coarctation of Aorta หก ตรวจในกรณีฉุกเฉินหรือภาวะรุนแรง ได้แก่ หนึ่ง หัวใจหยุดเต้นกะทันหัน สอง ภาวะช็อกไม่ทราบสาเหตุ สาม สงสัยเส้นเลือดใหญ่ป่องพองหรือแตก สี่ สงสัยหัวใจถูกกระแทกหรือบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ ผลจากการตรวจ ECHOCARDIOGRAM หรือ อี เอฟ หนึ่ง อี เอฟ เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติ การบีบตัวของหัวใจดี สอง อี เอฟ น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ่งถึงภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง สาม อี เอฟ น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าข่ายภาวะหัวใจล้มเหลว สอง ขนาดห้องหัวใจ ได้แก่ หนึ่ง Right ventricle mildly dilated ห้องล่างซ้ายโตเล็กน้อย สอง Right atrium normal size ห้องบนขวาขนาดปกติ สาม Right atrium enlarged ห้องบนซ้ายโต เช่นในคนที่มี atrial fibrillation สาม ความหนาของผนังหัวใจ ได้แก่ หนึ่ง Right ventricular wall thickness สิบสาม มิลลิเมตร หมายถึงหนากว่าปกติ สอง สาเหตุเช่น ความดันโลหิตสูงเรื้อรัง หรือโรคหัวใจกล้ามเนื้อหนา สี่ ลิ้นหัวใจ ได้แก่ หนึ่ง Mitral valve mild regurgitation ลิ้นไมตรัลรั่วเล็กน้อย สอง Aortic valve moderate stenosis ลิ้นเอออร์ติกตีบระดับปานกลาง สาม Tricuspid valve normal motion ลิ้นไตรคัสปิดทำงานปกติ ห้า การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อหัวใจ ได้แก่ หนึ่ง No radial wall motion abnormality กล้ามเนื้อหัวใจทำงานดีทั่วทั้งผนัง สอง อาร์ ดับเบิลยู เอ็ม เอ Apex and Septum กล้ามเนื้อหัวใจส่วนปลายและผนังกั้นเคลื่อนไหวลดลง เช่น เคยกล้ามเนื้อหัวใจตาย หก เยื่อหุ้มหัวใจ น้ำรอบหัวใจ หนึ่ง Small pericardial effusion มีน้ำเล็กน้อยในเยื่อหุ้มหัวใจ สอง No pericardial effusion ไม่พบน้ำรอบหัวใจ เจ็ด ก้อนหรือลิ่มเลือดในหัวใจ หนึ่ง No thrombus or mass seen ไม่พบลิ่มเลือดหรือก้อน สอง Mobile mass at left atrium พบก้อนเคลื่อนไหวได้ที่ห้องบนซ้าย อาจเป็น tumor หรือ thrombus